วันนี้ผมก็จะมารีวิวการสร้างกับดัก แบบง่ายๆนะครับ แต่ต้องใช้ mod Piston กับ Block Launcher Pro นะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไป อันดับแรกของที่ต้องเตรียมก็ต้องมี นี่เลย piston แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมใช้บล็อกเหล็ก แล้วก็แป้นนะครับ แป้นเหยียบ เอาอะไรก็ได้เรื่องคุณเลย ง่ายๆนะครับ คุณก็ขุดไปเลยครับ แล้วแต่คุณจะยาวแค่ไหนครับ โอ้ย แล้วแต่นะครับ คนที่จะเอายาว ผมก็จะเอาไม่ยาวมาก สั้นๆ ประมาณนี้พอไหมเนี่ย นี่ น่าจะพอมั้ง ใช่ป่าวะ มาครับ มาครับ พอ เฮ้ย วางครับ วาง ไปตายซะ ตามด้วย แล้วก็วางอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ต่อนะ ไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่า วาง มันจะมาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็วางไป น่าจะออกได้มั้ง อะไรออกได้ งั้นก็ ยืดมานี้มาอีกหน่อย มันจะได้ออกไม่ได้ เพราะผมดูมามันก็น่าจะใช่นะอย่างเงี้ย เพิ่มความยากนิด ให้ดูเหมือนบ้าน น่าจะเรียบร้อยแล้ว ไปปิดคลิปกันเลย เอาละครับสำหรับคลิปการสร้างกับดักที่ใช้มอดพิสตันในการสร้างครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ สำหรับใครที่อยากทำก็ลองทำมาดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ในโทรศัพท์หรือเปล่า ผมไปดูของคอมมา มันก็น่าจะทำได้นะ เนี่ยได้แล้วโอ้เรียบร้อย สำหรับคนที่อยากคิดอะไรอยากลืมกดไลค์ พลาดคลิปใหม่ๆกดแชร์เอ้ย สำหรับคนที่อยาก ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ไม่พลาดคลิปใหม่กด sub นะครับไปแล้วบ๊ายบาย